เคล็ดลับเบื้องหลังเนี่ยจะโมโหผัวจะอะไรก็ตามกล้องมาปุ๊บ ออกมันก็ไม่
เตรียมตัวจริงๆก็ตั้งใจตับกับจิบจิบจิบมาจากบ้าน
แกว่าเราจะ cover อะไรแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน
ไปจับสัตว์จับสัตว์ มึงรู้ไหมว่ากูทำแบบเนี้ยกูเหมือนพี่จิ๊กนวรัตน์
Tick tock tick tock tick tock tick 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 tock tick.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Good morning นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำคลิปที่หลายๆคนอาจจะอยากดูมานานแล้ว แล้วเราก็คือไม่เคยมีโอกาสได้ทำเลย วันนี้บิ๊กจะพาทุกคนมาดูนะคะ กว่าจะเป็น 1 คลิปเบื้องหลังของช่อง brinkkty นะคะว่า 1 คลิปของเรากว่าจะได้มาเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง คือที่เลือกทำคลิปนี้เพราะคิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับเราได้ เราก็เลยคิดว่าคลิปนี้เหมาะสุดแล้วเพราะคลิปอื่นโปรเจกต์มัน คลิปอื่นอย่าเลยนะคลิปอื่นคือมันบ้านๆแต่คลิปนี้เราคิดว่าน่าจะมีสาระ แล้วเราก็จะมาแชร์ trick ต่างๆ การถ่ายทำการตัดต่ออะไรใด ๆ ว่าเรามีขั้นตอนมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะมาแชร์นะคะเผื่อใครที่มีแผนอยากทำช่องตัวเอง อยากทำ production หรืออยากได้ความรู้เบื้องต้นว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ นานๆจะมานะคะสำหรับเบื้องหลังกว่าจะเป็น1คลิปของ brinkkty นะคะอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไปเลยจ้า ก็เอาง่ายๆความลับทางการค้าแหละพูดตรงๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำ cover MV ของวงที่ทุกคนในออฟฟิศเราชอบ ก็คือ New Jeans นะคะ เพราะว่าพวกเราเป็นบันนี่ก็คือเพลง ASAP ของ New Jeans ซึ่งเราจะ cover ก็คือเอาจับเพื่อน brinkkty and Friends ทั้งหมด 5 คนมาแต่งตาม MV นี้ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆไปดูที่คลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะลงไปก่อนก็จะมี
makeup แต่งตัวทำผม finish look ทุกอย่างเรียกได้ว่า
พยายามจะ copy วางแต่เราจะมาดูกันนะคะว่าเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างเริ่มเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่เรานัดทุกคนเข้ามาถ่ายทำนัด 10 โมงนะตากล้องถึง 10 โมง 40 น้องตื่น 10 โมง เจ้าของก็ 10 โมงกว่าเหมือนกัน
10 โมงเหมือนกัน
ก็คือเอาง่ายๆว่ามันเป็นเวลาที่เรานัดไว้ก่อนแต่เรารู้ใจกันว่าจริงๆแล้วเราจะเริ่มเวลานี้ก็คือ 11 โมง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายกันก็จะมีแต่งหน้า part นู่น part นี่ซึ่งก่อนจะมาถ่ายวันนี้นะคะ เราจะมีการนัดประชุมกันก่อน 1 วันทำ mood board ออกมายังไงบ้างเพื่อให้วันนี้เนี่ยมันถ่ายทำมาได้ง่ายขึ้น แล้วตรงนี้ทำอะไรกันอยู่
กำลังแกะ makeup อยู่ใครแต่งหน้ายังไงใครเป็นใคร
อัพงาน
BRINKTY A A A
คือทุกเช้าตากล้องของเราเนี่ยมาถึงบ้านกูปุ๊บต้องทำไม
ขโมยกาแฟเพราะกาแฟที่บ้านหมด
กด พร้อมทำงานยังคะ
ถ้ากาแฟเต็มแก้วก็พร้อมทำงานเลยค่ะ
กินกาแฟวันละกี่แก้วเวลาทำงาน
สี่เต็มแก้วนี้นะสี่แก้วแม้อยู่ไม่ได้
ถ้าเป็นงานในช่องอ่ะก็จะมีแค่อูแต่ว่าถ้ามีแบบงานนอกที่ต้องจัดไฟแบบ advance อะไรเงี้ยเราก็จะจ้างผัวเตขามา อันนี้เราอยู่กันสังคมแบบปรสิตนะคะ
เออ
พาราไซ
เบื้องหลังทีมงาน brinkkty มันเกิดจากยังไง
อ่ะเราเป็นคนสมัครเข้ามาคนแรกต่อจากพี่สลันหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะเป็นการลากกันเข้ามาก็คือโอ้เป็นรุ่นน้องเราที่มสวพี่แก้มเป็นรุ่นพี่เราที่มสวแล้วก็พี่แรกก็เป็นผัวพี่แก้มก็
แล้วน้องมาร์
มาร์ทก็เป็นเพื่อนยีอูที่มสว
แล้วช่างผม
เป็นรุ่นน้องที่มสวช่างหน้าก็เป็นรุ่นน้องที่มสว
เพราะฉะนั้นทุกคนมาจาก
มสว
คณะ
ศิลปกรรมศาสตร์มสว
ความดีงามของเด็กมสวเนี่ยเป็นคนที่อดทนทน
ใช่ใช่
เอาง่ายๆคือทนไม้ทนมือ
คือเป็นเด็กที่เราจะใช้อะไรมันยังไงมันก็ไม่
แล้วหลักๆคนนี้ทำอะไรคะ
หลักๆพี่ก็จะ
เล่นไอ้ ส่วนคนนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะคะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นหนึ่งในทีมงานของเรา ส่วนคนนี้ที่หน้าเหวี่ยงๆเงี้ยเรื่องมาเป็นเลขาเพราะว่าจะได้ โอ้โห อธิบายสังคมพาราไซดิ
ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องพาราไซต์อ่ะมันจะมีคนที่สมัครงานเข้าไปทำงานบ้านนั้นหนึ่งคน แล้วมันก็จะลากพ่อลากแม่ลากน้อง เอาจริงหนูเกือบให้พี่บิงรับสมัครแม่บ้านแล้วหนูจะให้แม่ เคยบอกให้พ่อจะมาสมัครเป็นคนขับรถด้วยเออแฟนเราก็เคยเกือบจะมาสมัครเป็นคนขับรถ
ทำไรอ่ะ
หลายๆคนที่สงสัยว่าป้าหายไปไหนสลานอยู่ไหนทุกคนสงสัย
อยู่ออฟฟิศเองไม่ไปเปล่า มีประชุมเหรอ
โอเค เริ่มเลย เริ่มเลย let's go อันนี้เรากำลังจะเตรียมของอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราถ่ายเสร็จเราจะได้ใส่ชุดกันเลยทีเดียว ซึ่งอันนี้เป็นที่คาดผมที่หลังจากที่ประชุมกันวันนั้น แล้วเราหาคนสั่งทำมา เพราะว่ามันจะได้เหมือนที่สุด
คนสั่งทำก็มาจากมสว
อันนี้คือ copy paste นะ ไหนลองสิ ผิดเพลง วันนี้คนที่จะเข้าคลิปกับเราก็จะมีบิง เฟิร์น พิงค์ เบฟ แล้วก็สลันนะคะ 5 คนที่ได้ถูกคัดเลือกมา โอเค นี่ก็คือชุดทั้งหมดนะคะ เย้ อย่างแรกนะคะสำคัญที่สุดในการถ่ายทุกคอนเทนต์นะคะ ก็คือกล้องสำคัญมากซึ่งปกติอะทางเราทีมงานเราคลิปช่องเราส่วนใหญ่อะถ้าเป็นกล้องที่ถ่ายในสตูดิโอนะคะ จะใช้เป็น Canon ก็แฟนคลับจริงแหละมีกี่อันก็ไม่รู้คือมีสำรองไว้แบบหลายอันมากๆ บางทีมันต้องมีการใช้หลายคอนเทนต์หรือบางทีแบบบางคนก็ต้องสลับเอาไปใช้บ้าง ต้องบอกก่อนว่าที่ทำไมถึงเลือกใช้ Canon อันนี้แนะนำเลยนะสำหรับเราอะเราเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องสีเรายิ่งทำเกี่ยวกับเรื่องเมคอัพด้วยอะไรด้วยอะเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราใช้มาทุกอันอะเราชอบ Canon ที่สุดเพราะว่า skin tone มันสวยจริง
ใช่ skin tone สวย แล้วก็โฟกัสอะค่อนข้างแม่นยำนะ
ตั้งแต่เริ่มมาเราใช้แต่ Canon มาตลอดเพราะว่ามันเหมาะกับงาน beauty อันนี้เรื่องจริงเพราะรู้สึกว่าผิวมันจะดูสวย มันจะดูแบบเคลียร์กว่า แต่ว่าตัวที่วันนี้เราจะใช้ก็คือจะเป็นตัว Canon EOS R8 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวใหม่ที่เป็นกล้อง mirrorless full frame ที่เบาที่สุด จะเป็นตัวกล้องที่มี DNA เหมือนกับตัว EOS R6 Mark II ก็คือจะเป็นตัวที่ปกติเราใช้ถ่ายคลิปช่องกัน คือต้องบอกก่อนว่าเรามีทั้ง RP R6 R8 เทียบให้เห็นเลยนะ R6 ก็คือตัวใหญ่อะมันจะหนัก
เออหนักแล้วก็
มันจะไม่ค่อยเหมาะกับการถ่ายแบบถือถ่ายยังไง
ใช่คือกล้อง EOS R8 อะฟังก์ชันมันจะเยอะกว่า แล้วก็คุณภาพไฟล์ก็จะดีกว่าด้วย
อันนี้มันสามารถ flip ได้ด้วย คือสำหรับ vlogger ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากๆ
เราว่าเหมาะกับแบบคนที่จะเริ่มต้นทำคอนเทนต์เลยนะ แบบคนที่อยากจะเริ่มทำ
ใช่
YouTube อะไรเงี้ยเหมาะมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ทางคลิปด้วย Canon EOS R8 นะคะ เผื่อใครกำลังเล็งๆกล้องอยู่อันนี้แนะนำกล้องคร่าวๆ คือลองมาหลายตัว ตัวนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คิดว่าราคาจับต้องได้เหมาะกับคนที่อยากลองหากล้องแบบโปรๆหน่อย แล้วใช้ง่ายๆ ถ่ายวิดีโอสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน
คือเวลาจัดไฟของพี่บิงอะแต่งหน้าก็จะใช้อยู่2ตัว เมื่อก่อนอะบ้าโรคจิตบ้าซื้อบ้าอะไรเงี้ยมีไฟแบบ 3-4 ดวงหลังๆมาก็เริ่มค่อยๆลดลงเพราะรู้สึกว่า2ดวงก็พอก็จะใช้ไฟ Nanlite 2ตัว อันนี้เป็น Forza 300B ก็คือจะแบบว่าสามารถปรับอุณหภูมิได้ ปรับให้มันแบบฟ้าได้เหลืองได้กับอีกอันหนึ่งก็คือ300เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยปรับอุณหภูมิไม่ได้ ก็คือจะเป็นไฟแบบสีขาวธรรมดามันแรงพอที่จะแบบแต่งหน้าแล้วก็ผิวสวยอะไรเงี้ยเปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวันได้เลยถ้าบ้านมืดๆอยู่ใช้ไฟดวงเนี้ยดวงเดียวทางบ้านยิงขึ้นฟ้าสว่างจนถึงชั้น2เลยค่ะไฟนี้เป็นไฟ LED แรงมากตาบอดได้เวลาแต่งหน้าก็ต้องบอกพี่บิงว่าอย่ามองไฟถ้าวันไหนที่ไม่ได้ใส่ซองบอกอย่ามองไฟ
ใช่เหมือนจะเป็นไฟที่เวลาสมมติเรางานผิวที่ดูเฮ้ยแต่งหน้าแบบแบบแบบอะไรเงี้ยน้องเขาก็จะแบบมีทริคแบบ
แบบวม ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยอยู่ในตัว
ราคา
ย่อมเยาหน่อยก็ 15,000 อันเนี้ย30,000 กว่าบาทส่วนอันเนี้ยเป็นความลับนางฟ้าเป็นไฟที่มันหายากมากอันเนี้ยจะบอกมันเป็นไฟเหมือนแบบเปิดเป็น ambient อะเปิดไฟให้ผิวแบบกรุบกริบอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะเป็นไฟที่ไม่ได้แรงมากแต่ว่าเปิดแต่งหน้าแล้วสวย
คืออันนี้ก็จะเป็นการเซตไฟคร่าวๆเวลาทำคลิปแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นคร่าวๆให้ดูเนาะ เพราะว่าเราจะมีอยู่ในคลิปหลัก ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูในคลิปเก่าวันนี้นะคะ
กล้องที่จะใช้วันนี้ก็คือเราใช้กล้อง Canon EOS R8 เพิ่งได้มาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยคู่กับเลนส์ 24-50 เป็นเลนส์ชุด
มา
kit ที่แบบว่าถ้าเราซื้อมามันก็จะแบบมาได้คู่กัน
เออ มากับกล้อง
แต่ว่าเราจะมีเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เราใช้ประจำอยู่แล้วก็คือ
24-105
24-105 f4 สำหรับคนที่แบบเป็นมือใหม่มากๆเพิ่งแบบลอง
เริ่ม vlog เริ่มทำ YouTube อะไรเงี้ย
สำหรับมือใหม่ก็คืออันเนี้ยเหมาะสม
คือฟังก์ชันเยอะมาก ปกติเราจะตั้งเป็น Full HD 50 เฟรม แต่อันเนี้ยเขาถ่ายเป็น 4K ได้ด้วย 60 เฟรม
ซึ่งกล้องปกติอ่ะจะถ่าย 4K ที่ 50 เฟรม 60 เฟรมไม่ค่อยได้
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นกล้องราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ถ่าย 4K 60 เฟรมได้ 60 เฟรมก็คือเราจะเอาคลิปไปทำ slow motion ได้
แล้วอันเนี้ยไม่ crop ด้วยนะ
crop ก็คือมันจะซูมเข้าไปอีกมันจะแค่เวลาเราแบบมี
จะ
movement อะไรอย่างเงี้ยทำ movement ต่างๆมันอาจจะมีการสั่นไหวเกิดขึ้นได้ซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็น
เออมันเหมือนดิจิตอลซูมอะ
ไหนลอง movement ให้ดูหน่อย
สามารถถ่าย slow motion ได้เลยเราสามารถปรับเป็นโหมด slow motion แล้วก็ถ่าย slow ได้เลยแบบภาพยังคมชัดอยู่
เขาจะมี Canon Log ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบ grading สีอะไรเงี้ยสาย cinematic คือภาพมันจะเป็นสีเทาแล้วเราก็ต้องไปย้อมสี ซึ่งเดี๋ยวทำให้ดูท้ายคลิปนะคะ กล้องอ่ะกันสั่นดีมากๆนะ ไม่ต้องกลัวเลยแบบเวลาถือ vlog แล้วมันจะแบบโยกอ่ะอ่ะตากล้องหันไป vlog ค่ะ
กูสินะ อันนั้นต้องพูดก่อนว่าน้ำหนักมันเบา ปกติกล้องเล็กๆอ่ะมันก็คือจะไม่ได้ภาพคมเท่ากล้องแบบนี้อยู่แล้วไง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้ภาพที่สวยขึ้น แต่ว่าถ้าอยากได้ความคมมากขึ้นอ่ะเราก็จะใช้เป็นอีกเลนส์หนึ่งในการถ่าย คือจริงๆมันก็เกี่ยวกับเลนส์ด้วยก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีงบประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าใครที่แบบงบน้อยบิงว่าใช้เลนส์อันเนี้ยก็โอเค ใช้ง่ายๆ แบบมือใหม่หัดใช้ แต่ว่าถ้าอยากได้ความแบบเฮ้ย professional ขึ้นมาหน่อยก็ลองเปลี่ยนเลนส์ดู ก็สามารถใช้เลนส์อื่นได้เหมือนกัน เพราะมันสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะ
อันนี้ก็คือ station ของเรานะคะวันนี้
ปกติเวลาเราตั้งอ่ะ จะต้องมีคนมานั่ง block shot ก่อน เจ้าของช่องอ่ะจะไม่ค่อยอยู่ชอบเดินตะไลแต่ไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งคนนั่ง block shot ก็คือ
ก็ใครก็ได้ที่ว่างอยู่ตรงเนี้ย
ก็คือพี่เลขาค่ะ
ใส่เกงในอยู่เหนือเกงยีนใส่เกงยีนใต้เกงใน
อันนี้ในความเป็นจริงนะแก้มจะเป็นตัวแทนของบิงตลอดเพราะเราตัวเท่ากัน หลายคนจะชอบบอกว่าแก้มเนี่ยเหมือนเป็นน้องที่ผัดพลาดกันมา block shot ได้ยัง
block shot ได้แล้ว คือตัวพี่บิงกับตัวพี่แก้มจะมีความสั้นเท่ากัน อันนี้คือสูงเท่ากันเวลาแบบนั่งอะไรเงี้ยเราก็จะตั้งขาตัวง่ายๆค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของ Manfrotto นะคะ
ก็แข็งแรง
stable นะ
ใช่แล้วก็ไมค์ที่เราใช้นะคะ ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนรุ่นใหม่มาคือ DJI
ไหนๆขอดูใกล้ๆหน่อย
จิ๋วมาก
อุ้ยความลับการค้าทุกอย่างเลยวันนี้
สุดๆอะวันเนี้ยก่อนหน้านี้เราใช้ Saramonic มาโดยตลอด ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แต่ตอนเนี้ยเขามีใหม่กว่าออกมาคือ DJI นี่คืออยากป้ายยาเลยนะ อันเนี้ยคือจึ้ง
อันนี้ก็คือสำหรับใครที่แบบอยากหาไมค์ดีๆใช้อะเราว่าอันเนี้ยดีแล้วมันก็อันเล็กด้วย แล้วปกติเวลาถ่ายแต่งหน้าเนี่ยจะต้องกำหนดเฟรมประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าเปิดคลิปเราก็จะใช้ระยะแบบ 35 กว้างหน่อย แต่พอเริ่มลงผิวเริ่มอะไรแล้วเราจะซูมเข้าไปเลยตั้งแต่ระยะ 50 ขึ้นไป กล้องตัวนี้นะคะ อีกอย่างนึงก็คือเหมาะกับสายอินฟลูเอนเซอร์นัก review มือใหม่อะไรเงี้ยมากๆ ก็คือว่ากล้องตัวนี้มี aspect marker นางจะสามารถ
แนะนำเฟรมภาพให้
เฟรมภาพในที่นี้ก็คือว่ามันปรับเป็น 4:5 ได้ 16:9 ได้ 9:16 ได้ก็คือเป็นเฟรมแบบรีวิว IG แนวตั้งแนวนอนอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยไซส์แบบที่มันแบบ crop บน crop ล่างอะไรเงี้ย
ไหนลอง crop บนดิ crop ล่าง crop ล่าง
อะไรนะ งง เวลาเราถ่ายเนี่ย เราถ่ายแบบมีหลายงานหลายหลายโปรเจกต์อะไรเงี้ยเนาะว่าเรามีแบบมีของ review หลายอย่างอะมีทั้งรถทั้งเครื่องสำอางทั้งอะไรเงี้ย ซึ่งกล้องตัวนี้มีโหมด Dual Pixel CMOS AF2 สามารถจับภาพได้ทั้งรถคนแล้วก็สัตว์
เออไวมากเนี่ยอย่างอันเนี้ยตอนนี้ที่บิงถ่ายอยู่อะคือไอพลอยลองวิ่งดิวิ่งเข้ามาเข้ามาไออู่ไปจับสัตว์จับสัตว์เดี๋ยวกูจับสัตว์ให้
ก็คือโฟกัสเขา
ไวมากๆ ก็อย่างนะคะที่ใช้กล้องอันเนี้ยคือความละเอียดของนางคือ 24.2 เมกะพิกเซล
ซึ่งละเอียดมากเป็นความละเอียดที่
คือมันพอดี
แล้วอีกอย่างที่ฉันชอบกล้อง Canon อ่ะ เพราะว่ามันปรับ temperature ในกล้องได้ ปกติพี่บิงเขาก็จะชอบเน้นไปทางโทน warm โทนส้มๆ หรือแบบบางทีอยากได้โทนชมพูอ่ะ มันจะปรับได้เลย
อ่ะเดี๋ยวลอง dolly ให้ดูอีกทีนะ
คือกล้องอันนี้นะคะมี Movie Digital IS ก็คือระบบการสั่นไหวถึง 2 ระดับ
แล้วก็ Eye Detect ด้วยนะคะ
ก็คือจะไม่หลุดโฟกัส
พอไหมอ่ะ ทำงานทำงานทำงาน
ทำงานปะ
Tick tock tick tock tick tock tick.
คนที่มาแล้วอีกคนหนึ่งนะคะ นี่นะคะนางแบบในคลิปนี้รอจนต้มเปื่อยละคิว2
ไฮไฮค่ะ
มึงรู้ยังวันนี้ทำงานคลิปซ้อนคลิป
คลิปซ้อนคลิป
ใช่
ก็ถ้าสมมติเวลามีถ่ายคลิปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจัดเป็นกล่องกล่องแบบนี้มีทั้งงาน skin แล้วก็งานพวกขนตรงขนตางานตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแยกเอาไว้เลย มันจะได้สะดวกต่อการหยิบจับนู่นนี่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งหาอีกประมาณนี้ค่ะ
ตากล้องเข้า station ค่ะ
แล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะคุณนาย
ที่เราคุยกันไว้คือไม่ต้องมีเปิดคลิปใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วมันเหมือนกูเหมือนเจ้าทำแบบเนี้ย
เออ เนี่ย
เริ่ม โอ้
คุณนาย3 2 1
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้บิงก็เลยขนเพื่อนมาแต่งหน้า makeup look NewJeans
ทิกทักทิกทักทิกทักทิกทิกทิก
A A P baby เคล็ดลับเบื้องหลังเนี่ยในความอดทนคือ จะมีอะไรก็แล้วแต่ จะโมโหผัวจะอะไรก็ตามกล้องมาปุ๊บปกติแบตใช้กี่ก้อน
ปกติใช้2ก้อนก็สลับกันชาร์จเนอะ
ไหนๆก็เบื้องหลังแล้วเนาะสำหรับเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ถ่ายใช่ปะเราก็จะต้องแบบคิดเวลาจะพูดอะไรอะเพราะว่าถ้าเราพูดผิดบ่อยอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่คนเดียวที่ด่าเรา
คนตัดก็ด่า
มันจะทั้งหมดตรงเนี้ยที่ด่าเพราะฉะนั้นอะเราจะต้องแบบคิดก่อนว่าเราจะพูดอะไร จริง ๆ คนที่ร้อยเรียงเรื่องราวอีกคนนึงก็คือคนตัดต่อ
คนตัดต่อคือช่วยทำให้เราตอแหลได้ดีมากขึ้น
ใช่เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อินฟลูเอนเซอร์ต้องมีความสามารถคือต่อให้ตากล้องจะหลุดแค่ไหน เราจะต้องมีสมาธิ
ปกติก็จะมีการแต่งหน้า2คนนะคะในหนึ่งคลิป
แต่เขาก็หนึ่งคน
ก็คืออีตากล้องมันก็จะแต่งด้วย ปกติเวลาทำงานในกองก็คือโอ้จะเป็นคนถ่ายพี่แก้มจะเป็นคนดูสคริปต์อันนี้พี่ดีมเป็นคนตัดน้องแพรเป็นคนตัดเขาก็จะช่วยกันดูว่า makeup ควรจะออกไปในแนวทางไหน
ก็ปกติถ้าแบบไม่มีการสอนแต่งหน้าเราก็จะมาช่วยพี่บิงลงงานผิวก่อน
ลงงานผิวเสร็จก็จะไปแต่งหน้ากล้อง ทำไมกูแตก
ขี้หูเต้นเลย
อันนี้น้องเบสบอลค่ะ เป็นเด็กมสวเนาะ
พาราไซส์อะ
เสร็จแล้วหนึ่งคน อันนี้คือวิกจะทำยังไงกับวิกบ้างคะ
ไม่ทำอะไรมากเราก็จะทำให้เหมือนที่สุด โดยการสั่งให้เหมือนแค่นั้นเลยค่ะ
ท่านั่งแต่งหน้าก็จะเป็นท่านี้นะคะ
มึงอย่าพึ่ง
ว้าวจิกจักจิกจักจิก
มึงก็ Y2K ดีนะ
เนี่ยดูช่างทำผมนะ ช่างทำผมจ้างมาไม่ทำผมนะ นั่งคุยเรื่องอะไร
โกด
ไม่เมาอยู่ว่าวิเคราะห์หัวกะโหลก
สารภาพเลย
ร่างเกิดใหม่
ร่างเกิดใหม่ในโกดเลยอยู่
เกี่ยวว่าเราจะ cover อะไรแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน น้องเขาเท่าไหร่นะ15 16 30 29 30อีกสัก10 ปีเราต้อง cover รุ่นได้
จีซู28
นี่บอกให้ยกตัว โอ้ยเฮียเก่งอยู่
ทุกคนทุกคน
เห็นไหมล่ะคะทุกคน เบื้องหน้ามันไม่ได้สวยหรูอย่างเบื้องหลังนะคะเฮ้ยอะไรวะ
เบื้องหลังไม่ได้สวยหรูอย่าง
สลับกันค่ะ
ที่คุณเรียกค่ะ Sorry, there is no answer from the number you have requested.
ตอนนี้คือเป็นตาของพี่สรันที่ต้องเข้าฉากแล้วนะคะ แต่ว่าติดต่อไม่ได้
คือคิดว่านะคะ ถ้าตาม step ของเขาเนี่ยก็คือนะตอนนี้เขาจะกำลังเดินลงบันไดมาแล้วก็กรอกน้ำ
ฮัลโหล
อยู่ไหน
กูอยู่ออฟฟิศกำลังออก
คุณเล่เขาแต่งเสร็จเป็นชาติแล้วสันดาน
หยุดกรอกน้ำ
ไม่กรอกไม่กรอกจะถึงแล้ว โอเค
กดเปิดเลย
อะไรนะคะแม่ป้า
เหี้ยติด แต่ถือว่ามาไวนะ เมื่อกี้โทรปุ๊บมาปั๊บเลย
คือจริงๆตอนที่มึงโทรกูออกมาแล้วรถมันติดนิดนึง
คือคนเนี้ยเขาจะมาด้วยลุคแบบนี้ตลอด
ทำมาบอกว่าเตรียมตัวแต่เปล่าเป็นปกติชุดเนี้ย
เตรียมตัวจริงๆก็ตั้งใจตับจับจิบจิบจิบมาจากบ้าน
อุ้ยมาแล้ว
มา มันเหมือนแล้วเหรอแค่นี้
ทำไมวันนี้ใส่ชุดนอนมาทำงานคะ
ไม่ใช่ อันนี้เราเตรียมมาแล้วว่าเราถอดออกแล้วมันจะง่ายไง
มันจะได้แต่งหน้าง่ายๆทำผมง่ายๆไง เพราะเดี๋ยวเราใส่ทีหลังมันจะเป็นเลอะหน้าผาก
จริงจริง
แล้วดูดมหน่อยดูดมม
ทำไมเด็กเกิดมาแล้วหน้าแก่เลยอ่ะ
ทำเป็นตามินมั้งอีดอก
เอาอะไรมาให้น้องอุ้มหน่อยลูกอมหน่อยลูกอม
อย่าร้องอย่าร้อง
ดูเลยดูดูเข้าไป
ตากล้องมานะคะตากล้องช่วง finish look
ป๊าป๊าลูกร้อง
เล่นอะไรกับเขา
ไหนเราอ้าปากตามนี้เดี๋ยวกูจะร้องอูแวแล้วมึงทำกัน
กูใส่แบบนี้กูได้ดอก
ไม่ถึงมึงแมวหรือคนอีส
มองบน
บางทีก็เกินไปนะ อย่างเงี้ย
มึงรู้ไหมว่ากูทำแบบเนี้ยกูเหมือนพี่จิ๊กนวรัตน์
โอเคอันนี้คือพี่แรกนะคะ พี่แรกจะเป็นตากล้องที่จะถ่าย finish look ให้เราวันนี้ มีน้องมาร์ทด้วยเป็นผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่จะถ่าย MV กัน ซึ่งคิดว่าจะเป็นสวนในหมู่บ้าน เรื่องการจัดฟงจัดไฟคิดว่า MV นี้จะออกเป็นแนวนะคะ
ด้วย location ครับกับ ref นะครับเราพยายามใช้แสงธรรมชาติ เพราะว่าเวลาช่วงเย็นๆประมาณเนี้ยแสงก็กำลังโอเค ไม่ต้องถึงขั้นเซตไฟมาเยอะ อาจจะใช้แค่ reflect สีเงินให้มันดูแบบวาวๆขึ้นมากับใส่ filter soft ๆให้ดูแบบฟุ้งๆ ดูฝันๆขึ้นมาหน่อย
คือถ้าใครอยากได้ภาพที่ดูแบบฟุ้งๆ อะไรเงี้ยไม่ต้องไปแต่งหลังกล้องอ่ะก็ใช้ filter soft focus ได้นะคะสะพานเหล็กอ่ะมีเต็มเลย เดี๋ยวรอพี่ๆเขาแต่งตัวเสร็จแล้วคิดว่าสถานที่ที่จะเตรียมถ่ายเราก็น่าจะเรียบร้อยพอดีไป อันนี้คิดว่าเป็น location ที่เราจะมาถ่ายนะคะ อันนี้ส่วนตรงนี้ ซีนที่คิดว่าจะถ่ายก็คือเป็นอันนี้ที่เป็นเหมือนนั่งอยู่ในปิกนิก อันนี้พี่คิดว่าจะทำไงบ้าง
เพราะเราแบบไม่มีโครงไม้หญ้าให้เป็นข้างหลังเยอะๆเราก็จะใช้พวกช่วงนี้แทน แล้วก็ให้มันบังพวกตึกบ้านลาอาคารไปด้วยเลย แล้วตรงนี้เป็นเนินพอดีพอถ่ายเสยขึ้นมา มันก็จะไม่เห็นพวกตึกอาคารแล้ว มันก็จะเป็นต้นไม้หมดแล้ว
แล้วอันเนี้ยมันต้องมีแสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดเอา
เฮ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ มึงกูอายอ่ะ น่ากลัว
น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกันอยู่ที่สวนในหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้ลูกเล็ก เด็กแดง ยามรปภเป็นเวลาที่คนในหมู่บ้านเขาออกมาวิ่ง หมาเหมอ อะไรใดๆ ตอนนี้ตื่นหมด แตกตื่นกับอีห้าคนนี้ขอรวมกัน5คนหน่อยค่ะ
เด็กบอกว่าเหมือนผี
ฮะ นี่เป็นไงคะ เดี๋ยวไปดู finish look กันในคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปที่ถ่ายออกมาจะเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวมึงไปโหนชิงช้า
ก่อนจะไปโหนชิงช้าไปโหนกระแสก่อนดู เรียกเลยพี่หนุ่มกรรชัยเรียกแล้ว
เด็กๆเขาเข้านอนตอนกลางคืนใช่ปะเมื่อไหร่จะกลางดึกก็
ตอนเนี้ย
ดูดิ
เอาไม่มีใครรำกับกู
คิดซะว่าคืนความสุขให้กับน้องๆ เด็กๆจำเอาไว้ เพื่อ 700,000 subscriber บิงจะขึ้นค่าตัวให้ค่ะจำเอาไว้
เสร็จยังนะ
3 2 ไป
ได้อย่างนี้แหละ
1 2 3 ไป
โอเค นี่ก็คือ1คลิปที่ยังไม่เสร็จนะคะ
ต้องตบตีกับอากาศ
ใช่ ต้องพึ่งโชคชะตา ก็ part ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราลองไปเกลี่ยสีกันดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มาเพื่อนเฮ้ย คือยื่นหัวขึ้นลงหน่อย โอ๊ย
คือเวลาถ่ายไฟล์ Log มาภาพมันจะเป็นสีเทาๆแบนๆใช่ปะแต่คือข้อดีของการถ่าย Log อะคือปรับสีง่ายคือปรับแบบยังไงก็ได้ตามใจเราเราอยากเปลี่ยนให้แบบท้องฟ้าเป็นสีชมพูเราก็ทำได้ คือเราเปลี่ยนโทนภาพได้เลย คือมันมี tutorial ใน YouTube เต็มเลย ถ้าสมมติว่าใครแบบถ่าย Log มาแบบอยากได้ภาพสวยๆอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้วิธีเกลี่ยสีก็ไปดูใน YouTube ได้ เขามีสอนแบบเยอะมาก
แล้วก็ข้อดีของการถ่าย Log อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนเราถ่ายรูปไฟล์ RAW อะคือถ้ามันแสงมัน over มากเราก็ปรับได้ ให้มันกลับมาเป็นสีที่ปกติอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องผิวเรื่องอะไรเงี้ยคือมันก็สวยกว่า
สำหรับ Artwork ในส่วนที่เป็น die cut นะคะ เราจะใช้ Procreate ในการ die cut รูปค่ะ ก็เลือกรูปที่ต้องการมาแล้วก็ die cut เสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่ม texture ให้มีความเหมือนกระดาษฉีกๆ ไม่ต้องเนียบมาก เมื่อเราได้ส่วนประกอบทุกอย่างที่เราเตรียมไว้แล้ว เราก็จะเอามาประกอบ อันนี้ก็จะเป็น collage แต่ละชิ้นที่เราทำไว้ เพื่อที่จะเตรียมโยนเข้า Premiere Pro ไปทำเป็น animate ต่อค่ะ โยนรูปภาพเข้า Premiere Pro แล้วก็เอารูปมาเรียงเรียงปรับองศาไปเรื่อยๆ มันก็จะได้เป็นเหมือนไฟล์ GIF เสร็จแล้วก็ Export ออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้
ก็มาเริ่มกันที่part ตัดต่อเลยนะคะ แอปพลิเคชันที่ดิมใช้นะคะ ก็จะเป็น Final Cut Pro นะคะที่นี่ก็จะเป็นไฟล์ทั้งหมด แล้วก็จะมีตัวพวกสติกเกอร์ต่างๆ ที่น้องแพรวาดเอาไว้ อย่างแรกเลยคือจะใส่ฟุตทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในแอปเลย แล้วก็ค่อยมา cut ชนทั้งหมดนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงนะคะ
ประมาณนี้นะคะ part ต่อไปก็คือจะเป็นการหาเพลงค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเพลงที่เลือกเอาไว้อยู่แล้ว เราก็จะใส่เพลงเข้ามา ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าสมมติบิงพูดอะไรเราก็จะไปหาข้อมูลนะ อย่างเช่นว่า
เป็น bunny นะคะ แล้วก็ตอนนี้
เป็น bunny อะไรเงี้ยเราก็จะไปหาข้อมูลว่าเอ้ย bunny เป็นยังไงนู่นนี่ใส่รูปนะคะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ใส่ transition ง่ายๆ อะไรพวกนี้ แล้วก็เอาพวกเอฟเฟกต์สติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยที่น้องแพรทำมาใส่ อย่างเช่นอย่างนี้ แล้วก็ใส่แบบพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรเงี้ยค่ะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ใส่ชื่อเครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะในการตัด ซึ่งก็จะใช้เวลาพอสมควรประมาณนี้เลยค่ะ
ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปกว่าจะเป็น 1 คลิปของช่อง brinkkty นะคะ เป็นเบื้องหลังสุด Exclusive ของช่องเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สุดท้ายคือบอกเลยว่าทีมงานเรามันปังมาก อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์